สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับฝันเช่นเคยกับรายการ Music Pick and Play นะคะ ทุกคืนวันศุกร์สองทุ่มตรงเรามีนัดกันที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ วันนี้พามาละลาข้างนอกอีกแล้วค่ะ ฝันอยู่ที่ร้านมิสเตอร์โจนนะคะ สาขาทองหล่อ สิบสาม นั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะมาเติมความหวานต้องมาที่นี่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากว่าเมนูของหวานจะเยอะแยะฟูฟ้าแล้วแล้วก็ฝันยังมีนัดกับหนุ่มแสนหวาน หนุ่มอบอุ่น เสียงเนี่ยอย่าบอกใครเลยค่ะ เอาเป็นว่าไปดูข้างในดีกว่า เขาน่าจะมารอแล้วมั้งมาเลยค่ะอู้ เย้ สวัสดีค่ะพี่คิงโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
นี่ค่ะอืม
ผมคิงพิเชษฐ์นะครับ จาก Universal Music Thailand ครับ
โอ้โห เต็มยศมาก ๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุ้นๆกันก็พี่คิง The Voice ซีซั่นหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
อ้าวมาแล้วนี่เห็นไหมของเขาค่ะ
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้น่าทานมากเลย
สาวหวานๆก็ต้องแบบสตรอเบอรี่นะคะเอาพี่คิงคุยกับคุณผู้ชมไปก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่า สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมก็
<laughs> รอเล่น
สบายดีนะ
เอามาคุยกันต่อ วันนั้นวินาทีนั้นครั้งแรกที่เดินเข้าไป ได้ข่าวว่าพี่คิงเนี่ยมี background ที่เป็นเกี่ยวกับนักร้องเป็นคอรัสอะไรอย่างนี้อยู่แล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจไปประกวด The Voice
ที่อยากจะมารายการ The Voice ก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะมาอยู่ข้างหน้าด้วย
อืมอายุหลังเบื่อ
ก็เพราะว่า
<laughs> หันหลังเบื่อละ
ใช่ใช่ครับแล้วก็มันก็เป็นอีกอีกเส้นทางหนึ่งที่ที่ทำให้เราสามารถต่อยอด
ค่ะ อืม
ในวงการดนตรีได้อีก
ค่ะ
นะครับ เพราะอนาคตผมก็ plan ไว้ว่าจะเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลง
อืม
แล้วก็อยากจะทำตามความฝันของตัวเองมีอัลบั้ม
ค่ะ อืม
มีเพลงที่เราแต่งเอง แล้วก็ทำอัลบั้มออกมาให้คนได้ได้ฟังครับ
ค่ะ อืมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่คิง
ตอนนั้นก็ก็ดีใจครับ แล้วก็คือจริงๆแล้วไม่ไม่ได้อยากจะมาแข่งขัน
อืม กับใครอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับยิ่งกับตอนนั้น battle กับน้าเหน่งใช่ไหมครับ
โอ้โห
ส่วนตัวเลย
ลุกเป็นไฟมากนะ
ส่วนตัวเลยผมกับน้าเหน่งอะจริงๆแล้วเราเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วด้วยใช่ร้องเพลงด้วยกันมา
อ๋อเหรอคะอืม อืม
แล้วก็ล่าสุดก็คือก่อนก่อนจะขึ้นเวทีก็เลยคุยกับพี่เหน่งว่าพี่เหน่งเรามาทำโชว์ดีกว่าพี่เรามาทำเพลงนี้ให้ให้ดีที่สุดดีกว่า
ค่ะ อ๋อ คือให้ให้เป็นความทรงจำของคนดูไปดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ทำเพลงนี้ให้มันออกมาแบบเพราะที่สุดแล้วก็
อืมๆๆค่ะ
สมบูรณ์แบบที่สุด
ถ้าเกิดว่าตรงนั้นนะคะ มีการจุดไฟขึ้นจริงๆเนี่ยสตูไหม้ไปแล้ว
โอ้มันจริงๆครับ
<chuckles> มันไหม
คือคือถ้าสังเกตได้อีกทีก็คือช่วงที่ร้องนี่คือผมมีเหวี่ยงหมัดกันจริงๆนะ
ค่ะ อืม
จบเพลงผมก็
คือ
<coughs> พี่เหน่งก็
เออ มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบถ้าถ้าเป็นเกมต่อสู้มันก็จะเหมือนมีการปล่อยหมัดปล่อยอาวุธกันอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ ใช่ปล่อยพลังเป็นเซนเซียไม่ใช่
เป็นเซนเซย่ากันไปนะคะ แล้วพอโอเคละ
ครับ
จบ The Voice ปุ๊บ ความฝันเป็นยังไงคะตอนนี้
ก็ตั้งแต่จบ The Voice ก็ต้องขอขอบคุณรายการ
อือฮึ
The Voice ด้วยนะครับแล้วก็ได้ร่วม
ค่ะ อือฮึ
งานกับ Universal Music Thailand ก็ King มีสิทธิ์ในการช่วยกันออกคอนเซปต์
อืม
แต่งเพลง
อุ๊ยเข้าทางเราเลยนะคะอย่างเงี้ย
ในในอัลบั้มใช่ครับแล้วก็ให้ทำทั้งอัลบั้มเลย
จากความฝันจากการประกวดปุ๊บ
ดีใจมาก
ตอนนี้ก็ได้ The Voice จริง ๆ นะ
ครับ
ออกมาหนึ่งชีวิตค่ะ <chuckles> เป็นยังไงบ้างลูก
ใช่ครับ ก็ลูกสาวผมชื่อน้อง Voice นะครับ
อืม เลยได้ชื่อมาตอนแรกคิดอยู่
ถ้า ครับถ้าใคร ใครที่ได้ติดตามในรายการก็คือภรรยาผมก็จะอุ้มท้องไปแล้วก็ไปเชียร์ตลอดใช่ไหมตอนนี้ก็หนึ่งขวบครึ่งละ
ค่ะ อืม ค่ะ เวลาที่เขาอยู่ในท้องพี่คิง
ใช่ผมร้องเพลงให้เขาฟัง
ตลอดเลยใช่ไหมคะ
เกือบทุกวันนะครับอืม
แล้วอยากให้ลูกเป็นนักร้องไหมคะ
อืมอันนี้แล้วแต่เขาเลยครับ
อืม แล้วอย่างงี้ทุกวันนี้เนี่ยค่ะ มีการเราแต่งเพลงดูแลกลับมาเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แยกระหว่างเรื่องของเวลาครอบครัวแต่งเพลงหรือว่าแบบการดูแลเพลงของเรามันยากไหมคะเวลานึกไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่คิงมีเทคนิคยังไงบ้าง
ก็เวลาที่เราทำอะไรมากๆเยอะๆอะเนาะแล้วมันสมองมันเต็มใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็ต้องหาอะไรที่มันรีแลกซ์
อืม
ก็คือการไปพักผ่อนกับครอบครัว
อืม
แล้วก็ไปต่างจังหวัด
ค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งไปหัวหินกันมา
อืม
แล้วพอกลับมาทำงาน
อาได้ผลไหม
เวลาคิดอะไรก็มันมันก็จะได้ผลครับ
อ๋อมันเหมือนแบบว่า fresh แบบคลีนแบบล้างแล้วเริ่มใหม่อย่างงี้
ใช่ใช่ใช่พอพอจะเริ่มพอจะเริ่มทำเพลงก็มันก็จะมามันจะมีไอเดียอะไรเข้ามาเยอะ
ค่ะทีนี้พูดถึงอัลบัมนี้แนวเพลงยังไงคะ
ครับ อืมจริงๆแล้วก็อะไรก็ได้ที่ที่ผมที่ร้องแล้วสบายที่สุดจริงๆแล้วของของนักร้องแต่ละคนนะฮะ
อา ค่ะๆ
ก็ในอัลบั้มนี้ก็คือพยายามดีไซน์การร้องตอนแรกก็ดีไซน์การร้องแบบจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วเราก็อืมมันไม่ใช่ตัวเราอะถ้าเราไปไปบังคับมันนะนะก็เลยร้องออกมาโดยจากอารมณ์ของตัวเองดีกว่า
ค่ะ อืม
เธอจะมีใครบ้างไหมในตอนนี้ เธอยังมีใจอยู่ไหม เธอไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้ ก็เพราะเธอยังมีฉันอยู่ไม่ไปไหน
ค่ะ
ครึ่งอัลบั้มหลังนี้แน่นอน
อืม แล้วอย่างนี้คุณผู้ชมจะติดตามแบบความเคลื่อนไหวของพี่คิงได้ทางไหนยังไงบ้าง
ค่อยๆมา ก็ง่ายๆนะครับ ก็เข้าไป ติดตามจากเพจของ Universal Music Thailand ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ก็หลายๆคนสำหรับคนไทยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันนะเพราะว่าผมก็ถือว่าเป็นศิลปินคนไทยคนแรก
อืม ค่ะ
ของค่าย Universal Music Thailand ด้วยแล้วก็
อืม
ติดตามได้ทาง Facebook ของ King ด้วยนะครับก็ไป
อ่า
follow กันเยอะๆนะครับ ทางแฟนเพจนะครับผมแล้วเรายังมี
ค่ะ
Instagram
อ่า Instagram ด้วย
ไอจี
ไอ จี อ่า follow กันค่ะ
ง่ายๆเลย King the Voice ภาษาอังกฤษติดกัน
King the Voice ติดกันเลย ก็ไป follow กันได้นะคะให้พี่คิงฝากนิดนึงดีกว่า
ใช่ครับ ครับผมครับ
ส่งท้ายให้กับคุณผู้ชมทางรายการ Music Pick and Play ค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากอัลบั้มของ King พิเชษฐ์ด้วยนะครับผมอัลบั้มชุดนี้ก็ ผมตั้งใจมากนะครับผมก็มีทุกๆแนวเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่แบบว่าเศร้า ร็อกหนักๆ แล้วก็เป็นเพลงเกี่ยวกับกำลังใจ
ค่ะ
นะครับ ส่วนส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะได้ฟังอีกก็จะเป็นหนักเข้ามาแล้วจะเป็น
ค่ะ
hardcore เป็นอะไรเข้ามาแล้ว ก็ติดตามกันเรื่อยๆเพราะเพราะว่าผมก็มีงานงานที่ที่ทำอยู่ล่าสุดพากย์หนังเรื่องอ่า Rio ภาคสองที่เป็นแอนิเมชันก็พากย์เป็น
อืม ค่ะ
Bruno Mars นะครับ ไปหาชมกันได้นะครับผม
อ่า เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ ต้องขออนุญาตพี่คิงคุยกันแค่นี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชมขอแบบสั้นๆ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วแบบเค้กเขาหน้าเยิ้มแล้วเขาเขารอเรารับประทานอยู่นะคะจะส่งท้ายด้วยน้ำเสียงของพี่คิงดีกว่าเอาแบบอะคูสติกเบาๆนะเอาให้เข้ากับบรรยากาศของร้าน
ครับผม อา ได้ครับ
จะร้องเพลงอะไรให้เราฟังดี
เป็นซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยในปลายเดือนกรกฎา
ค่ะ
นะครับผม
ชื่อว่า
บทสรุปของเรื่องราว
อ่าเดี๋ยวให้พี่คิงส่งท้ายด้วยน้ำเสียงของพี่คิงแบบ soft ๆนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่กับรายการ Music Pick and Play นะคะ รวมถึงอย่าลืมค่ะชมเราย้อนหลังได้นะคะ search ใน YouTube เลย TheLivingShow Channel เจอแน่นอนนะคะ หลากหลายรายการรวมถึงรายการ Music Pick and Play ของเราด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวลาไปพร้อมกับเสียงเพราะๆของพี่คิงนะคะ รวมถึงสถานที่สวยๆแห่งนี้ ร้านมิสเตอร์โจนค่ะ คุณผู้ชมนะอยากมามาได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ทองหล่อซอย สิบสามนะจ๊ะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เป็นเพียงอาการเป็นเพียงอารมณ์ที่ไม่อาจข่มเอาไว้ ไม่เป็นอะไรแรงหายใจต่อฉันพอมี เธอคงไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่จากกันไป เข้าใจและขอให้เธอนั้นโชคดี เธอจงเดินทางไปตามทางที่แสนงดงาม ที่คนคนนี้นั้นไม่มีสิทธิ์ให้เธอ เธอจงเดินไปและอย่าได้ใจถามความปวดร้าวของฉันเลย คนกำลั เสียใจคนหนึ่ง คนที่เธอไม่รักคนหนึ่ง ปล่อยเขาไปเถอะไม่ต้องห่วงแค่คืนหนึ่งของคนเจ็บคนที่มันไม่เหลืออะไร คงไม่มีเหลือภาพดีๆให้เธอดูถ้าไม่ตาย